วันนี้เราจะพาไปเดินหามื้อเช้ากินที่ตลาดในชนบทประเทศจีน มาดูกันว่าตลาดนัดจีนที่ชาวบ้านมาเดินซื้อกับข้าวกัน
โอ้ขนเตามาแบบนี้เลยเป็นพุทราปั่นไปในเนื้อเค้กเลยทุกคน ร้านตัดผมในตลาดก็มี
แต่ละร้านจะมีอะไรให้กินบ้าง ทั้งของคาวของหวานที่นี่ก็คือมีครบเลยทุกคน
สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้มาเดินตลาดนัดจีนนะ นั่งรถมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงมั้ง แต่คือฝนตกอีกแล้ว เดินตลาดทีไรฝนตกทุกที ตลาดที่นี่จะแบกับดินขายแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นเต้าหู้นะ ใหญ่มาก ถุงนั้น 13 หยวน ตัดกันสดๆเลย รากบัวนะ ไส้หมู หนังหมู หัวหอมอันนี้1 หยวนครึ่งโลนะทุกคน 1 โลก็ 10 บาท ร้านตัดผมในตลาดก็มี แล้วคือตัดรอบละ 25 บาทเอง เลิศมาก ตัดผมในตลาด ไก่ก็มี มีทุกอย่างแล้วจริงๆ ซื้อแป้งก่อนนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย来一个吧。
加菜不加？
有什么菜呀？
鸡蛋卤了豆干儿，还土豆丝儿。
来鸡蛋吧，多少钱？
鸡蛋1块钱一个，
1块钱一个，好嘞。
要用蛋了3块。
เพิ่มไข่นะทุกคน มื้อเช้าต้องมีโปรตีน แต่ปกติก็ไม่ค่อยมีหรอก คุณป้าเขาก็นวดแป้งสดๆเลย ทำขอบๆขึ้นมานะ แล้วก็ทาอะไรสักอย่าง แปะงา แปะเข้าไปในนั้นเลย โอ้ จะเป็นแป้งแบบนี้这个是几分钟熟呀？
15分钟。
15分钟。รอนานมาก 15 นาทีถึงจะสุก เจอร้านเค้กทุกคน这个是什么蛋糕呀？
这个是红枣的
红枣
枣子糕。
อ๋อชิ้นแบบนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ เป็นเค้กเขาเรียกว่าอะไรนะพุทราทุกคน เค้กพุทราขนเตามาแบบนี้เลย อบกันสดๆในตลาดเหมือนเดิม หยอดทีละอันแบบนี้เลยทุกคน คือเป็นพุทราปั่นไปในเนื้อเค้กเลยทุกคน แล้วหน้าคือมีหลากหลายมาก มีทั้งช็อกโกแลต อัลมอนด์ มีหมดเลยอะ我来个巧克力吧，怎么卖的呀？
15的，
15一斤，那来两个可以吗？
随便选，都是15的。
来两个。
两个这个小豆豆的吧，
哦，还要这个一个，
巧克力的这个，
这个这个这个，
这个行，
对对对。
啊。
เค้กอันนี้สองอันแค่20 บาทเอง อันละ10 บาท อันนี้เป็นขนมแบบขนมปี๊บนะทุกคน ขายเป็นถุงๆ ถ้าทุกคนคิดว่าเขาแบ่งขายใช่ไหม ดูคุณลุงคนนั้นซื้อ ถือไว้ทั้งกระสอบแบบนั้นเลย ร้านเนื้อตุ๋นนะ你好，怎么卖的呀？这个这个肘子肉，
肘子是吧？
对。โอ้ใหญ่มากโอ้还有鸡吗？
哎呦，
哪个是肘子呀？
我在火里我捞还没捞呢。
ข้างในก็คือเป็นหม้อใหญ่แบบนั้นเลย เขาต้มทีเยอะมากอะทุกคน กระทะหนึ่งคือกินได้ทั้งหมู่บ้านอะพี่คนข้างๆเราซื้อสิ่งนี้นะ ก็คือจะเป็นเครื่องใน姐那个是叫什么呀？那个
猪肝。
猪อ๋อ猪肝จะเป็นตับนะทุกคน100 บาท姐那黄色的是什么？这个黄色
这是鸡蛋卷，猪卷。
鸡蛋卷儿。
这个是肘子，这个是肘子。
哦，这么大吗？有小一点的吗？
嗯，差不多就这么大吧。
那有
这个小点，这个小，这个。
那个？
这可以吗？
哦，可以可以，来一个吧。
这个先放这，还要啥不要了？
不要了。ลองเอาขาหมูไปนะ เหมือนจะไม่เคยซื้อขาหมูในตลาดมาก่อนเลย เขามีไส้แล้วก็มีเยอะมากเลยอะไม่รู้มีอะไรบ้าง
33块钱吧，33块8。
好
撕开不撕开？
ซื้อใครซื้อใครเชียร์ปะฝากให้เขาตัดให้นะ ดูนุ่มอยู่นะทุกคน ขาหมูขานี้165 บาท
我给你放点热汤吧。
好好好เขาบอกให้ราดน้ำหน่อยอร่อยนะ นี่ขาหมูยกขา อันนี้เป็นร้านเค้กกับปาท่องโก๋นะ เขาไม่ขายแล้วเพราะฝนตก ไม่ใช่ไม่ขาย ไม่ทอดใหม่แล้ว อันนี้กำลังทำเค้กเหมือนกัน ผสมในนี้เลยเหรอ ตรงนี้มีร้านเนื้อนะทุกคน คนจีนชอบกินเนื้อแบบนี้มาก ข้างในก็จะมีตลาดอีก แต่ว่าเขาขับรถกลับไปเยอะแล้วอะฝนตก เราเลือกวันผิดจริงๆแหละ แครอทนะ เป็นคันรถแบบนี้เลย อันนี้ครึ่งโล15 บาท ก่อนชั่งเขาก็จะเด็ดใบออกให้เรียบร้อยนะแวะซื้อผักนะ จะเอาไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ด你好哥，辣椒怎么卖的呀？辣椒，这个，对，我来点เอาพริกไปหน่อยนะทุกคน เท่านี้แล้วกันเอออ๋อก็เหรอ
2块5。
好พริก12 บาท อันนี้ก็ไม่ถูกเท่าไหร่มั้ง ผักกาดนะทุกคน หรือกะหล่ำ ลองดูว่าหัวนี้เท่าไหร่นะ หัวใหญ่ๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย20 บาท ถูกไหมอ่ะ แต่หัวมันก็ใหญ่นะ คนพื้นที่ก็มาซื้อของตลาดนี้กันเยอะ ขนกลับไปเป็นถุงเลย ร้านนี้ก็ขายขนมปี๊บอีกแล้วนะ แล้วก็อบเค้กเหมือนเดิม ทำไมตลาดนี้เขาชอบอบเค้กจัง ร้อนๆเลยทุกคน อันนี้เป็นเค้กรสปกติ เค้กไข่ เต้าหู้ขนก็มีนะ เรากินไม่เป็นอะแต่เราอยากซื้อนะ ผักชีนะทุกคน มัดละ15เราให้ดูขนาด เป็นกำอะเยอะมาก กลับมาอีกทีเต้าหู้คือหมดไปเยอะแล้วอะทุกอย่างในตลาดจะขายเป็นโลครึ่งโลนะ ขนาดไก่ทอดยังชั่งโลอะโอเคอีกแล้ว คือเราเจอเค้กประมาณร้านที่5แล้วอะแล้วทุกร้านคือขนเตาอบมา ร้านนี้มีขนมโบราณด้วยทุกคน ไก่ย่างก็มีหมุนๆแบบนี้เลย ร้านมันโถนะทุกคน หลากสีมาก แล้วคือสีอะมาจากธัญพืชหมดเลยนะ ท้ายตลาดจะมีซีฟู้ด มีสารพัดปลา หอย แล้วก็มีตะพาบด้วยทุกคน เขาเลือกปลากันนะ จับแบบนี้ได้เลยเหรอ หน้าหนาวต้องกินเกาลัดแวะซื้อเกาลัดนะ อ้าวเขาไปแล้ว ไปไหนอะ怎么卖的呀
18一斤要多少斤？
我来一半斤เอามาครึ่งโลนะทุกคน เอาจริงถึงฝนจะตกตลาดก็คึกคักนะทุกคน มีทั้งคนมีทั้งไก่ เอาไก่ดีกว่า鸡柳怎么卖的呀
这65一斤。
我来少一点
可以要10块的喂。
10块10块多吗？
我给你称一下，你看一下。
好的好的。哦，可以要一半吧，5块钱可以吗？
不可以，10块起闸喂。
哦，10块钱的，
你要吗？
就那些吧。
10块钱的是吧？
好。
ไก่ทอดนะ可以加在这个饼里吗？
加到这个饼里，
对对对，
要辣椒不要？
不要不要，什么调料都不要。
好的，可以。
มีไก่ไม่มีกระดูกนะ แล้วก็อันนี้ไก่ติดกระดูก มีหลายส่วนเลย ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่คนจีนชอบ เป็นโครงไก่ทุกคน
要孜然吗？
啊不要不要
哦，一个底料啊，乖。
好嘞
装袋子里面点吧。
好嘞，谢谢。
客气。
แป้งแบบ DIY แป้งไส้ไก่ทอด姐这上面怎么卖的呀？
牛奶上没，这个是
多少钱？
卖的是15，你要要两筐了，我给你按26块钱，反正没有了，都是最后一件，卖完了。
自己种吗？
哎，是啊。
来一筐吧，本地的是吧？
哎，是本地的，给你这一筐买的吧。
中间可以吗？
啊，
这中间的。
可以，这个，
嗯嗯，对，
可以可以，
谢谢。
好。
สตรอเบอรี่ตะกร้าละ15หยวนนะพี่เขาบอกว่าไม่หวานไม่เอาเงิน ในตลาดเขาจะชอบตั้งน้ำมันแบบนี้นะมันคือน้ำมันถั่ว ตอนแรกเรานึกว่าน้ำมันหมูแต่ไม่ใช่นะ จะขึ้นเป็นไข่แบบนี้เลยเพราะอากาศหนาว ได้มาเท่านี้นะ ในตลาดไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกัน แวะร้านอาหารเช้านะ你好来蟹肉包在这吃吧
哦，好，
里面有座位吗？
有座位。
หาที่นั่งข้างในนะ ตรงนี้ มาแล้วซาลาเปา25 บาท谢谢วันนี้คือ这个是豆浆吗？
啊，五谷豆浆。
อ๋ออูกู豆浆เป็นน้ำเต้าหู้รวมธัญพืช5อย่าง คนคักมาก ไม่เคยเห็นร้านไหนเป็นสีแบบนี้เลยอะซาลาเปามา6ลูกนะ ตกลูกละแค่ไม่ถึง5 บาททุกคน ชิมนะ ฉ่ำมาก ทำไมเราเหมือนได้รสผักกาดดองอะมันเหมือนหมูผักกาดดองอะแต่มันไม่น่ามีผักกาดดอง แต่ใดๆคืออร่อยมากทุกคน ไส้เขาทำมาดีมากอะ
ยกให้เป็นซาลาเปาไส้หมูที่หอมมันหมูที่สุดตั้งแต่เรากินมาเลยซาลาเปาอร่อยขนาดนั้นน้ำเต้าหู้จะอร่อยขนาดไหน
什么？
เหมือนถั่วบดแต่ว่าหอมนะไม่เหม็นเขียว แล้วว่าแบบเนี้ยมาม่าชอบมันหอมถั่วมากอะอร่อยเลย เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวหมดต่อไปแป้งไส้ไก่ที่เราซื้อมานะทุกคนข้างในเป็นไก่อย่างนี้เลยตอนแรกนึกว่าไม่ใหญ่มากแต่พอมาถือ ใหญ่มาก เทียบกับมือคือแบบสุดๆอะ เหนียวอาจจะพอไม่ร้อนละมั้ง ไก่ทอดอร่อยมากกรอบแล้วก็หวานรสชาติเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่ <laughs> หวานอ่อนๆนะทุกคนแล้วก็เค็มๆแบบว่ากลมกล่อมเลย ไม่ไหวอ่ะแป้งแบบเหนียวมากเลย ของคาวแล้วคั่นด้วยเค้กพุทรานะทุกคน เป็นแบบช็อกโกแลตชิพ น่ากินมากเลยอ่ะ ชิ้นละ10 บาท ชิมนะ กรอบในนุ่มนอกมาก เนื้อฉ่ำมากทุกคน อร่อยเลย เนื้อเหมือนเค้กกล้วยหอมอ่ะ แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นกล้วย จะเป็นกลิ่นพุทราหอมๆขึ้นมาแทน ซื้อมาแบบไม่คาดหวัง แต่คือแบบได้จริง ยิ่งกัดไปโดนช็อกโกแลตข้างบนยิ่งอร่อย น่าจะซื้อมาสัก5 อัน สิ่งที่เราคาดหวังที่สุดในวันนี้นะทุกคน ขาหมู ไม่เคยซื้อขาหมูในตลาดมาก่อนเลย ลองเนื้อกันนะ ก็ขาหมูอะตามมาตรฐานขาหมู เนื้อเขาไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ แต่ขาละ150ก็ไม่แพงนะ แบบได้เนื้อเยอะอยู่ เดี๋ยวเอากลับไปตุนอีกหน่อย เราว่าเลิศเลย อย่างสุดท้ายสตรอเบอรี่นะ ช่วงนี้กินบ่อยมาก เพราะว่าเป็นหน้าสตรอเบอรี่แล้วมันถูก ตอนแรกเราว่าจะไม่ซื้อแล้ว แต่พี่เขาแบบบอกว่าปลูกเอง เลยวนกลับมาซื้อ ชิมนะ ไม่เปรี้ยว แต่ก็ไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบอะอร่อย อร่อยดี มื้อนี้ก็จบแค่นี้เลยทุกคน มื้อนี้ประมาณ 300 ปลายๆมั้ง แล้วน่าจะอิ่มถึงเที่ยงแล้วก็เย็นด้วย เพราะว่ากินไม่หมด เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย